เฮ้ยนักเลงตาพอดีมีคนใจดีเพิ่นเอาเต่าห้วยหมักเผามาให้ลอง<ม>ลส<ด>จจิแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบและสิจ้าเดี๋ยวจะจัดให้แบบเรียวๆรีวิวแบบบวชแอบกับว่าแอบบวแอบบกับประจานไปเลยงานนี้เต่าห้วยหมักเผาจะลุ่งหรือจะดับมาลุ้น,นกันลองซิมเมื่อเดอมเป็นอะไล้วบกน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวให้เด้อ เห็นแล้วบอกทุกคนพันใจดีใจดีเอามาส่งฮอตบ้านเลยเดี๋ยวจะให้ลองซิมน้ํากันลหลายๆคนแล้วมาลุ้นน้ากันว่าสัมผัสแรกและรีแอคชั่นของแต่ละคนหลังจากที่ได้ลองซิมแล้วเป็นจังได้ let's go <S เป็นยังไงรสชาติหอมหวานมันหวานหลายบ่พอดีแซบ่แซบแท่บ หอมตัวต้นมะพร้าวอ่ะอืใช่ต้นมะพร้าวเป็นจังไดหลายตองห้วยว่เนี่ยแม่งั้นตองห้วยมะพร้าวอืหอมเลยบุ๊เคยกินเป็นมะพร้าวเลยอ่เคยกินจะเป็นขีงว่ะน้ำลายแตกห <c oughs> น้ามีแหงื่ออากาศร้อนเนาะแช่ตูเ้เย็นเย็นๆเนาะหวาน มันแล้วก็กินหอมแหง้งมันเป็นรสชาติหวานแบบพอดีวหวานหลายแบบหวานแบบละมุน,นนะนะแซบ่บแซบเอาไปแช่ตู้เย็นให้มันเย็นเย็น,นี่บอกเลยว่าค่ะ เอาเป็นว่าแซบแท้แซบอิ่มาได้จกตาแซบถึงขัน้นเจ๊งใหญ่ยกสดจนหมดกี่ทากันสร้างไปลองซิมเบื้อเแร FC นักเลงตอนทั้งหลายแอดฝากอุดหนุนเพนน์สำหรับใครที่อยากจะสร้างไปลองซิมกัแมนติดต่อไปที่แฟนเพจของเพิ่นได้เลยหรือว่าเบอร์โทรอยู่กล้องคอมเมนต์บอมีนหน้า้านนะจ้าทายยาก,กินสร้างออนไลน์อย่างเดียวจ้า